เคยมีใครคิดไหมครับว่าบริษัทที่ครั้งหนึ่งเนี่ยเกือบจะล้มละลายไปแล้ว จะสามารถกลับมาพังงาด แล้วก็ท้าชนกับยักษ์ใหญ่ ในสมรภูมิที่เรียกว่าเดิมพันสูงที่สุดในประวัติศาสตร์เทคโนโลยี นั่นก็คือ AI วันนี้แหละครับเราจะมาคุยกันถึงเรื่องราวการ comeback ที่มันสุดยอดมากๆของ AMD ลองนึกภาพตามนะครับ จากหุ้นราคาแค่ 2 ดอลลาร์ ย้ำว่าแค่ 2 ดอลลาร์นะครับ พุ่งพรวดเดียวไปเกิน 160 ดอลลาร์ นี่มันไม่ใช่แค่การฟื้นตัวธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันคือหนึ่งในการพลิกเกมครั้งยิ่งใหญ่ที่สุด ครั้งหนึ่งของวงการ tech เลยก็ว่าได้ แล้วใครกันล่ะครับที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จนี้ คนนี้เลยครับ CEO ลิซ่าซูคำพูดของเธอที่บอกว่านี่คือวัฏจักร 10 ปีที่ยิ่งใหญ่สำหรับ AI เนี่ย มันไม่ใช่แค่คำพูดเท่ๆนะครับ แต่มันคือเหมือนกับเป็นดาวเหนือเลย เป็นเข็มทิศที่ชี้นำทุกย่างก้าวของ AMD มาจนถึงทุกวันนี้ โอเคครับ ทีนี้เพื่อที่จะเข้าใจว่า AMD เดินทางมาถึงจุดนี้ได้ยังไงเนี่ย เราต้องย้อนเวลากลับไปสักหน่อยครับ กลับไปดูจุดเริ่มต้นของการ comeback ครั้งประวัติศาสตร์นี้กัน ซึ่งมันเริ่มจากจุดที่เรียกได้ว่าต่ำที่สุดของบริษัทเลย ย้อนกลับไปประมาณ 10 กว่าปีที่แล้วนะครับ โอ้โห สถานการณ์ของ AMD ตอนนั้นนี่คือเข้าขั้นวิกฤตเลย ส่วนแบ่งตลาดนี่ไหลออกไม่หยุดเลยนะครับ สถาปัตยกรรมชิปตัวดังของเขาที่ชื่อ Bulldozer ก็ดันแป๊ก ล้มเหลวไม่เป็นท่าเลย แล้วที่หนักที่สุดก็คือเรื่องเงินนี่แหละครับ สภาพคล่องนี่คือแทบจะไม่เหลือแล้วจ่อปากเหวของการล้มละลายอยู่รอมร่อเลย แล้วเขารอดมาได้ยังไง คือมันมีแผนการที่ชัดเจนและเป็น step มาก ๆ ครับ เริ่มจากปี 2017 ที่ปล่อยสถาปัตยกรรม Zen ออกมา ตัวนี้แหละครับที่ปฏิวัติวงการ CPU แล้วก็ดึงความเชื่อมั่นกลับมาได้สำเร็จ จากนั้นก็ลุยตลาด Data Center เต็มตัว เดิมพันครั้งใหญ่ด้วยการซื้อ Xilinx มา ซึ่งอันนี้เป็นการเดินเกมที่ฉลาดสุดๆ แล้วก็มาถึงปัจจุบันครับ คือการปรับเข็มทิศมุ่งไปที่ AI แบบเต็มตัวเลย แล้วผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยเหรอครับ มันชัดเจนมาก ดูตัวเลขพวกนี้สิครับ จากส่วนแบ่งตลาดเซิร์ฟเวอร์ที่แทบจะไม่มีตัวตน ตอนนี้กลายเป็นผู้เล่นคนสำคัญไปแล้ว แล้วที่สำคัญกว่านั้นคือโฟกัสของบริษัทเปลี่ยนไปเลย จากที่เน้น PC เป็นหลัก ตอนนี้คือกลายเป็นบริษัท Data Center และ AI เต็มตัว ซึ่งรายได้จากตรงนี้เนี่ยปาเข้าไปครึ่งหนึ่งของบริษัทแล้วนะครับ เอาละครับ พอเราเห็นการพลิกฟื้นที่น่าทึ่งแล้วเนี่ย เรามาเข้าสู่องก์ที่ 2 กันเลยดีกว่า นั่นก็คือการเดิมพันครั้งใหม่ในตลาดที่อาจจะเรียกได้ว่าเติบโตเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์เทคโนโลยี ตลาด AI นั่นเองครับ เพื่อให้เห็นว่าเดิมพันครั้งนี้มันใหญ่แค่ไหน เรามาดูตัวเลขกันหน่อยดีกว่า ปี 2023 ที่ผ่านมาเนี่ยตลาดชิปสำหรับ AI อย่างเดียวเลยนะ มีมูลค่าถึง 50,000 ล้านดอลลาร์ ซึ่งก็ถือว่ามหาศาลแล้วใช่ไหมครับ แต่นั่นมันแค่จุดเริ่มต้นครับ เพราะว่าแค่ 2 ปีถัดมาเขาคาดกันว่าตลาดนี้จะโตขึ้นอีกกว่า 3 เท่า ไปอยู่ที่ประมาณ 180,000 ล้านดอลลาร์ นี่คืออัตราการเติบโตที่แบบเร็วชนิดที่ว่าหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว แล้วถ้าเรามองไปข้างหน้าอีกนิดหนึ่งภายในปี 2028 ตลาดนี้อาจจะมีมูลค่าสูงถึง 4 แสนล้านดอลลาร์ เห็นภาพแล้วใช่ไหมครับว่าเค้กก้อนนี้มันใหญ่ขนาดไหน เนี่ยแหละครับ คือสมรภูมิที่ AMD กำลังสู้อย่างเต็มที่เพื่อชิงส่วนแบ่งมาให้ได้ การเดิมพันครั้งนี้มันก็สะท้อนให้เห็นในโครงสร้างรายได้ของบริษัทเลยครับ คือตอนนี้เนี่ยหัวใจของ AMD มันเปลี่ยนไปแล้วจริง ๆ รายได้เกินครึ่งมาจาก Data Center ซึ่งแน่นอนว่ารวมชิป AI เข้าไปด้วย ส่วนธุรกิจ PC หรือ Gaming ที่เคยเป็นพระเอก ตอนนี้ก็กลายเป็นพระรองไปแล้วครับ และอาวุธที่ AMD จะใช้สู้ในสงครามนี้คืออะไรล่ะ นี่เลยครับ แผนการรบของเขา ชิปตระกูล Instinct สังเกตดีๆนะครับ เขามีแผนออกตัวใหม่ทุกปีเลย แล้วจุดเด่นที่เขาชูโรงเลยก็คือ การเพิ่มขนาดของ HBM หรือ High Bandwidth Memory ให้ลองนึกภาพง่ายๆครับ มันก็เหมือนกับเรามีโต๊ะทำงานที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ พอโต๊ะใหญ่ขึ้น เราก็วางของได้เยอะขึ้น ทำงานที่ซับซ้อนขึ้นได้ โมเดล AI ก็เหมือนกันครับ แต่การต่อสู้ครั้งนี้มันไม่ง่ายเลยนะครับ เพราะว่าคู่แข่งที่ AMD ต้องเจอเนี่ยคือยักษ์ใหญ่ที่ชื่อว่า NVIDIA แล้วปัญหาที่สำคัญที่สุดเนี่ยมันดันไม่ได้อยู่แค่เรื่องฮาร์ดแวร์หรือว่าตัวชิปอย่างเดียว นี่แหละครับ อุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดของ AMD มันคือสิ่งที่เรียกว่า CUDA Moat หรือถ้าแปลตรงๆก็คือคูเมือง CUDA นั่นนะครับ ภาพมันชัดมากเลยนะ คือ CUDA เนี่ยมันเป็นแพลตฟอร์มซอฟต์แวร์ที่ NVIDIA เขาสร้างมาเป็น 10 10 ปีแล้วครับ แล้วมีนักพัฒนาที่ใช้เป็นใช้คล่องเนี่ย 4 ล้านกว่าคน มันกลายเป็นเหมือนภาษาทางการของวงการ AI ไปแล้ว ทีนี้พอจะให้คน 4 ล้านคนมาหัดภาษาใหม่ โอ้โห มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย พอเอามาเทียบกันแบบหมัดต่อหมัดก็จะเห็นช่องว่างที่ชัดเจนมากเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเก่าของแพลตฟอร์มที่พัฒนามานานกว่าจำนวนนักพัฒนาที่ต่างกันแบบคนละเรื่องเลย หรือการ support ในระดับองค์กร คือต้องยอมรับว่า AMD ยังตามหลังอยู่พอสมควร นี่แหละครับคือความท้าทายด้านซอฟต์แวร์ที่พวกเขาต้องปีนข้ามไปให้ได้ เพราะฉะนั้นบทสรุปของเรื่องนี้มันก็เลยมาตกอยู่ที่ประโยคนี้แหละครับ ถึงแม้ว่าฮาร์ดแวร์ของ AMD จะดีพอจะแรงพอที่จะสู้ได้ แต่ในสงคราม AI ครั้งนี้เนี่ยผู้ชนะตัวจริงไม่ได้ตัดสินกันที่ฮาร์ดแวร์ครับ แต่ตัดสินกันที่ซอฟต์แวร์และระบบนิเวศโดยรวม แล้วนี่ก็คือภาพความจริงของตลาดในตอนนี้ครับ NVIDIA คือครองตลาดไปแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดกว่า 80%ส่วน AMD ก็อยู่ในฐานะผู้ท้าชิงที่มีส่วนแบ่งอยู่ประมาณ 8-12% เอาล่ะครับ มาถึงบทสรุปกันแล้ว แล้วอนาคตของ AMD ในสงคราม AI ที่เดิมพันกันสูงขนาดนี้จะเป็นยังไงต่อไป จริง ๆ มันมีความเป็นไปได้อยู่ 3 ทางหลัก ๆ ที่เราจะมาดูกันครับ ทั้ง 3 สถานการณ์นี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับคำถามเดียวเลยครับ คือ AMD จะแก้เกมเรื่องซอฟต์แวร์ได้ไหม ถ้าทำได้ไม่ดี bear case ส่วนแบ่งก็อาจจะอยู่แถวๆนี้ แต่ถ้าทำได้ดีกลายเป็นเบอร์ 2 ที่น่าเชื่อถือ base case รายได้ก็จะกระโดดขึ้นมาเป็นเท่าตัวเลย แต่ถ้าทำได้ดีเยี่ยม จนประสิทธิภาพซอฟต์แวร์ทัดเทียมกับคู่แข่งได้ bull case โอ้โห รายได้จาก AI อาจจะพุ่งไปถึง 60,000 ล้านดอลลาร์หรือมากกว่านั้นเลยนะครับ สุดท้ายนี้มันเลยนำมาสู่คำถามที่น่าคิดมาก ๆ แต่ก็ยังไม่มีใครตอบได้ครับว่า แท้จริงแล้ว AMD คือผู้ท้าชิงที่แข็งแกร่งมาก ๆ แต่ตลาดอาจจะยังประเมินค่าต่ำไป หรือจริง ๆ แล้ว เป็นแค่ความหวังที่ตลาดให้มูลค่าสูงเกินจริงกันแน่คำตอบของคำถามนี้ คงต้องให้สมรภูมิ AI ที่กำลังจะดุเดือดขึ้นเรื่อย ๆ เป็นผู้ตัดสินครับ